สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ วันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศูนย์บัญชาการกองทัพสหรัฐประจำภูมิภาคอินโดแปซิฟิกหรือว่า ยู เอส Indo-PACOM ออกแถลงการณ์นะครับว่าเรือพิฆาตติดตั้งขีปนาวุธชั้นอาลีเบิร์ก ยู เอส เอส ซุงฮุนปฏิบัติการภารกิจตามหลักเสรีภาพในการลาดตระเวนร่วมกับเรือรบอีกลำของแคนาดาในช่องแคบไต้หวันซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ อย่างไรก็ตามบอกว่าระหว่างที่กำลังปฏิบัติการภารกิจอยู่นั้นเรือรบลำหนึ่งของกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนหรือว่า พี แอล เอ เคลื่อนตัดหน้าเรือซุงฮุนในระยะไม่ปลอดภัยโดยอยู่ห่างเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบ หลาทำให้เรือซุงฮุนนั้นต้องลดความเร็วเหลือ สิบ นอตเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการชน แม้เรือซุงฮุนพยายามถอยห่างแต่เรือรบของ พี แอล เอ ยังพยายามเข้ามาทางกลับซ้ายจนกระทั่งเรือซุงฮุนออกจากบริเวณนั้นได้อย่างปลอดภัยขณะที่กระทรวงกลาโหมของจีนนั้นออกแถลงการเกี่ยวกับการติดตามเรือรบของสหรัฐและแคนาดาในเขตช่องแคบไต้หวันแต่ทว่าไม่ได้ระบุเกี่ยวกับการเผชิญหน้าตามข้อมูลของ ยู เอส Indo-PACOM ถ้าย้อนกลับไปเมื่อช่วงปลายเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานั้นสหรัฐกล่าวว่าเครื่องบินขับไล่ เจ สิบหก ของกองทัพจีนนั้นเข้าใกล้ในระยะอันตรายระหว่างที่เครื่องบิน อาร์ ซี หนึ่งสามห้า กำลังปฏิบัติการภารกิจตามหลักเสรีภาพการลาดตระเวนเหนือทะเลจีนใต้กระนั้นรัฐบาลจีนก็บอกว่าอากาศยานของสหรัฐนั้นเป็นฝ่ายยั่วยุเนื่องจากการที่สหรัฐส่งอากาศยานและเรือรบเข้ามาในบริเวณนี้อย่างต่อเนื่องเป็นการละเมิดอธิปไตยและความมั่นคงของจีนอย่างร้ายแรง สำหรับการปฏิบัติการของกองเรือที่เจ็ดกองทัพเรือสหรัฐระบุนะครับว่าเรือพิฆาตติดขีปนาวุธนำร่อง ยู เอส เอส ซุงฮุนและเรือฟริเกต เอช เอ็ม ซี เอส มอนทรีออลปฏิบัติการแล่นผ่านช่องแคบไต้หวันซึ่งเป็นเขตน่านน้ำสากลที่มีเสรีภาพในการเดินเรือและบินผ่านมีผลตามกฎหมายระหว่างประเทศการล่องผ่านช่องแคบไต้หวันของเรือซุงฮุนและมอนทรีออลแสดงให้เห็นว่าสหรัฐและพันธมิตรของเราต้องการดำรงไว้ซึ่งภูมิภาคอินโดแปซิฟิกที่เปิดกว้างและเสรีแม้ว่าเรือรบของสหรัฐจะทำการแล่นผ่านช่องแคบไต้หวันเดือนละหนึ่งครั้งอยู่แล้วแต่การที่สหรัฐจะล่องเรือผ่านช่องแคบนี้กับพันธมิตรรายอื่นถือว่าเป็นเรื่องที่พบเห็นได้ไม่บ่อยนักเนี่ยนะครับปฏิบัติการนี้เกิดขึ้นในขณะที่รัฐมนตรีกลาโหมของสหรัฐและจีนกำลังร่วมประชุม summit ด้านความมั่นคงระดับภูมิภาคที่สิงคโปร์นั่นก็คือแชงกรีลาไดอะล็อกนะครับในการประชุมนั้นเนี่ยรัฐมนตรีกลาโหมของสหรัฐลอยออสตินตำหนิจีนที่ปฏิเสธการพูดคุยทางทหารปล่อยให้สองมหาอำนาจอยู่ในภาวะตึงเครียดเกี่ยวกับประเด็นไต้หวันและข้อพิพาททางทหารในอาณาเขตอื่นๆในทะเลจีนใต้กองทัพจีนนั้นยังไม่ตอบสนองใดๆต่อปฏิบัติการของสหรัฐและแคนาดานะครับจนกระทั่งเนี่ยแหละล่าสุดทางด้านฝากฝั่งของศูนย์บัญชาการกองทัพสหรัฐประจำภูมิภาคอินโดแปซิฟิกหรือว่า ยู เอส Indo-PACOM นั้นออกแถลงการณ์นะครับว่าบรรดาเรือของทางด้านจีนนั้นได้มีการปาดหน้าเรือของทางด้านสหรัฐนะครับในพื้นที่ช่องแคบไต้หวันจนทำให้เกิดการหลบหลีกกันแล้วก็เกิดการเผชิญหน้ากันนี่เป็นสิ่งที่เรียกว่าการเผชิญหน้าล่าสุดระหว่างทางด้านจีนกับสหรัฐในพื้นที่ช่องแคบไต้หวันครับ